ดีค่ะ ยายแมวเตรียมของไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะผัดเส้นเหลืองนะคะ นี่เส้นเหลืองหลานบ่าวเขาชอบ เขาลงมารถแม่ไป ครึ่งโลนะคะ ยายแมวซื้อครึ่งโล แล้วก็มีกุ้ง มีตับ มีปลาหมึกนะคะ นี่หัวเทียม ไข่สองฟอง แล้วก็ผักกวางตุ้ง เตรียมพร้อมมา เดี๋ยวพอหลานมาก็ผัดเลย เขาชอบเลย เขาชอบข้างหน้า เส้นเหลืองผัดซีอิ๊ว ยายแมวเตรียมความพร้อมมาแล้วนะคะ ไอ้อื่นก็มีน้ำตาล น้ำมันหอย ซอส หลานบ่าวชอบ เตรียมพร้อมนะคะ เดี๋ยวหลานบ่าวมาถึงก็ผัดเลย เดี๋ยวกินร้อนๆ กินเสร็จแล้วก็บินเลย กลับเลย กลับกรุงเทพฯ เลย ต้องดูหลาวดูมาคนเดียว